รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับยืนเข้ามาอีก ป้อนไล่เขาอีกครับย้อนแสงภาพไม่สวย
หมอลำซิ่งก็ย้อนว่าบ่ม่วนหากล้องย้อนเสียง
อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยโสธร จากการเกิดสถานการณ์ฝนตกหนักติดต่อกัน ซึ่งรับอิทธิพลจากนอง และมีฝนตก หนักถึงหนักมากมีเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร ก่อให้เกิดผลกระทบต่อเกษตรกร ไม่เพียงพอ กรมปศุสัตว์ร่วมกับสภาเกษตรแห่งชาติได้รับการสัตว์จาก ชุมนุมสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทย และกลุ่มวัยรุ่นฟางอัดแห่งประเทศไทย ได้แก่ 1 กิโลกรัม หญ้าเนเปียสับ 7,000 กิโลกรัม น้ำดื่มสะอาดจำนวน 5,000 ขวด อุทกภัย บรรเทาความเดือดร้อนท่วมขัง ซึ่งจะได้นำเสบียงสัตว์ดังกล่าว ไปให้บริการแก่เกษตรกรใน3อำเภอได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอป่าติ้ว อำเภอคำเขื่อนแก้ว บัดนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้ว
ยโสธรนะครับ พร้อมคณะทีมงานจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดยโสธรครับ ท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธร นะครับท่านเกษตรจังหวัด ท่านสหกรณ์จังหวัด ท่านประธานสภา เกษตรนะครับตลอดจนผู้บริหารองค์กรบนเดิมท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลค้อเหนือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดู่ทุ่ง ครับแล้วก็ ท่าน ผู้ปกครองท้องที่ประกอบด้วยท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สภาคาราวาน เสบียงอาหารสัตว์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบยโสธรในวันนี้ จากการทำให้ทราบว่า จังหวัดยโสธรเรานั้นน้ำจากเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ทำให้น้ำชีและลำชีดาตลอดจนลำน้ำสาขาเข้าท่วม พื้นที่ทุ่ง ที่เคยเป็นอาหารสื่อมวลชนต่างๆนะครับ ได้ให้การช่วยเหลือโดยเฉพาะที่ในการช่วยเหลือด้านปศุสัตว์และด้านต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ชุมนุมสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทยจำกัด ที่ได้ประสานขอความกรุณารับการสนับสนุนฟางอัดแห่งประเทศไทย ได้นำเสบียงสัตว์ อาหารสัตว์นะครับ ในวันนี้ประมาณ1,000 กิโลกรัม รวมทั้งน้ำดื่มจำนวน 5,000 ขวดนะครับ ที่จะนำมาช่วยบรรเทาทุกข์เสบียงอาหารสัตว์ในการบรรเทาความเดือดร้อนครั้งนี้ ตลอดจนพี่น้องประชาชนมาให้ในการดื่มกินในการบรรเทาทุกข์ในพื้นที่ยโสธรนั้น จากการบูรณาการทุกภาคส่วนทำให้ปัญหาต่างๆได้บรรเทาลง ในช่วงนี้จะไม่มีฝนตกลงมา ซึ่งอาจจะมีก็มีเพียงเล็กน้อย แต่สิ่งที่จะมีผลกระทบกับเราก็คือการระบายน้ำกาฬสินธุ์ซึ่งผมก็ได้โทรประสานงานอย่างใกล้ชิด กับงานนะครับ และหากไม่มีฝนตกหนักมาจังหวัดกาฬสินธุ์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะให้สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดยโสธร เริ่มลดลงเรื่อยๆ เพื่อเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่ได้ช่วยกันบูรณาการอย่างเต็มที่ และต้องขอขอบพระคุณทาง ชุมนุมสหกรณ์โคนม
ปีนี้มายโสธรนี่เป็นครั้งแรก
ที่ยโสนี่ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก เป็นกลุ่มไหนนะ
กลุ่มวัยรุ่นฟังอัดครับ
กลุ่มวัยรุ่นฟางอัด
ใช่ครับ
เรามีที่ตั้งอยู่ที่ไหน
ไม่มีครับมันจะมีเป็น เหมือนเป็นธุรกิจทำอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ
แบบ
อ่า
รถฟางแบบมารวมตัวกัน
แล้วปีหนึ่งเลยครับเราก็จะมารวมตัวกันแล้วก็ชวนกันออกมาทำกิจกรรมอะไรเงี้ยครับ
แล้วฟางนี้เราได้ซื้อ มาอย่างไรไหม
ก็มีคนที่เขาเป็นคนอัดเนี่ยครับเขาก็
บริจาค
มาคนนู้นช่วยบริจาคบริจาคเป็นเงินมาก็มีครับแล้วก็เราก็เอามาซื้อฟางซื้อยาโม่แล้วก็ซื้อน้ำอะไรครับเพื่อรวมของมาบริจาค
บางคนเขาก็เอามาบริจาค
เตรียมไว้แล้วใช่ไหมฮะอยู่ด้านใดพร้อมแล้วนะครับ เป็น ด้านปศุสัตว์นะครับผม <laughs> ด้านปศุสัตว์นะครับสำหรับบำรุง ดูแลสุขภาพนะครับฟื้นภัยพิบัติในครั้งนี้นะครับ อาหารไม่เพียงพอนะครับ ไม่มีดินโป่งไม่มีแร่ธาตุกินนะครับ ก็ รับมอบครับผม
สถานการณ์น้ำวันนี้เป็นไงบ้างครับ
สถานการณ์น้ำวันนี้อยู่ในการทรงตัวนะครับผม ซึ่งจากการติดตาม ข่าวสารทางกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วในช่วงนี้ จะไม่มีฝนตกในพื้นที่หรือถ้าตกก็ตกเพียงเล็กน้อยไม่มีผลกระทบนะครับแต่ สิ่งที่จังหวัดยโสธรจะต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดก็คือการปล่อยมวลน้ำจากเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งจังหวัดยโสธรก็ได้ประสานท่านผู้บริหารของโครงการเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์โดยตลอดนะครับซึ่งท่านก็ได้รับความกรุณาจากท่านก็ลด ระดับการปล่อย การระบายน้ำลงนะครับจากที่เคยปล่อยวันละ32ล้านตอนนี้ท่านก็ลดลงเหลือ25ล้านนะครับทำให้น้ำในจังหวัดยโสธรโดยเฉพาะในลำน้ำชีนะครับในแม่น้ำชี คงที่คงตัวเพิ่มประมาณ1เซนนะครับในวันนี้และก็ทราบว่าท่านก็จะกรุณา ลดการระบายน้ำลงเรื่อยๆหากไม่มีฝนมาเติมเต็มจากทางเหนือของเขื่อนนะครับซึ่งจะทำให้สถานการณ์ ในลำน้ำชีในแม่น้ำชีของจังหวัดยโสธรนั้นลดลงเรื่อยๆนะครับหากไม่มีสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องหรือได้รับ อิทธิพลจากพายุที่จะเข้ามาใหม่นะครับคงจะทำให้น้ำเข้าสู่ในสภาวะปกติในเร็วๆนี้นะครับซึ่งจะทำให้
จากการ
จากสถานการณ์น้ำท่วมนะครับจังหวัดยโสธรนะครับได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมตั้งแต่ต้นเดือนกันยายน 2566 เป็นต้นมานะครับ ซึ่งก็ พื้นที่ที่รับการกระทบส่วนใหญ่เป็นพื้นที่การเกษตรนะครับจำนวน 130,000 กว่าไร่ ครับบ้านเรือนราษฎรที่เข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรประมาณ 20 กว่าหลังคาเรือนนะครับ แล้วก็จะมีผลกระทบด้านปศุสัตว์ก็คือมีพื้นที่ที่เคยเป็นอาหารสัตว์นะครับ ก็ได้รับผลกระทบเนื่องจากโคกระบือก็ขาดอาหารสัตว์นะครับ ซึ่งที่
ท่านครับเห็นว่านายกจะลงพื้นที่ในวันที่7นี้ทางจังหวัดของเรามีความพร้อมต้อนรับอย่างไรบ้างครับ
ทางจังหวัดยโสธรนะครับ ก็ได้ประชุมเตรียมความพร้อม ในเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะรายงานสถานการณ์ น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดยโสธร ตลอดจนนะครับ ก็จะพยายามตามที่ผมได้นำเรียนนะครับว่าจะพยายามประสาน ระวังอย่างใกล้ชิดนะครับ ที่จะให้มีการป้องกันและลดผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม ให้มีผลต่อพี่น้องประชาชนน้อยที่สุด และก็จะทำให้สถานการณ์น้ำท่วมนั้นเข้าสู่ภาวะปกติอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งจะ ไม่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน คาดว่าน่าจะอีกประมาณไม่เกิน 1-2 อาทิตย์ หากไม่มีพายุหรือฝนตกหนักติดต่อกันอีกก็จะเข้าสู่ภาวะปกติครับผม
อยากเสนอให้นายกช่วย ชาวยโสธร ที่สำคัญจุดไหนบ้างครับ
ที่สำคัญนะครับในจังหวัดยโสธรก็จะมีหมู่บ้านหลายหมู่บ้านนะครับ ที่อยู่ริมน้ำชีนะครับ ที่ได้รับ ผลกระทบ จากการเอ่อล้นของลำน้ำชีเป็นประจำนะครับ จะทำให้มีหมู่บ้านที่ซ้ำซากอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งแนวทางในการแก้ไขระยะยาวนั้น เราจะได้เสนอโครงการมาตรการ ที่สำคัญในระยะยาวที่จะสามารถแก้ไขปัญหาและก็ป้องกันน้ำท่วมได้ระยะยาว ซึ่งจะทำให้หมู่บ้านที่เคยท่วมซ้ำซากในทุกปีนั้น ไม่มีผลกระทบจาก สถานการณ์อุทกภัยอีกต่อไปครับ
จะสร้างเขื่อนเพิ่มไหมครับ
ตอนนี้เราได้รับ ในเขตเทศบาลเมืองยโสธรนะครับ เราได้รับงบจากกรมโยธาธิการและผังเมืองมาแล้ว ที่จะสร้าง แนว ทำนบเขื่อนป้องกันตลิ่งนะครับ ซึ่งรับงบประมาณมาจากกรมโยธาธิการและผังเมืองจำนวน 197 ล้าน คาดว่าจะลงนามในสัญญาแล้ว แล้วก็จะเร่งเริ่มสร้างในเร็วๆนี้ ซึ่งจะทำให้ ลดผลกระทบน้ำที่จะเอ่อท่วมในเขตเทศบาลเมืองยโสธรซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจนะครับ รวมทั้งจะได้ประสานส่วนราชการและก็ทุกภาคส่วน ในการหาทางป้องกัน และแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตจังหวัดยโสธรในระยะยาวต่อไปครับผม
ขอบคุณครับ